黑黑米椒。
มื้อเช้านะครับ หาของกินก่อน ก่อนที่จะขึ้นจางเจียเชี่ยนะทุกคน นี่ครับเขาจะมีร้อนๆอย่างนี้เลย อันนี้เป็นเป็นโจ๊กนะครับ แล้วก็นี่เป็นเต้าหู้ แล้วก็จะมีซาลาเปา นี่ครับ ตรงทางขึ้นนะครับ ก็จะมีร้านรวง อันนี้เป็นกรุ๊ปนักท่องเที่ยวนะครับ มาแล้ว ก็มีขนมแผ่นแป้งอย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ทุกคน เป็นที่เขาเอาไปตากน้ำนะฮะ เอาไปตากลมตากน้ำค้างไว้ ตอนนี้รออาหารอยู่นะครับ ลองสั่งอาหารเขาของขึ้นชื่อ เมนเมนูตรงนี้